หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย ใช้มือข้างหนึ่งเคาะที่สันมืออีกข้างหนึ่ง ฉันเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง แต่ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างสนิทใจ ฉันเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง แต่ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างสนิทใจ ฉันเป็นเส้นเลือดตีบ แต่ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างสนิทใจ ใช้สองนิ้วเคาะที่หัวคิ้ว ปลิดทิ้งปล่อยไปเส้นเลือดตีบ เคาะที่หางตา ปลิดทิ้งปล่อยไปเส้นเลือดตีบ เคาะที่ใต้ตา ปลิดทิ้งปล่อยไปเส้นเลือดตีบ เคาะใต้จมูก เส้นเลือดตีบ ปลิดทิ้งปล่อยไปแล้ว เคาะที่ใต้ปาก ปลิดทิ้งปล่อยไป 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 เคาะที่ไหปลาร้า เส้นเลือดตีบ ปลิดทิ้งปล่อยไป เคาะที่สีข้าง ปลิดทิ้งปล่อยไปแล้ว เส้นเลือดตีบไม่มีแล้ว เคาะที่ใต้อก ตรงชายโครง ปลิดทิ้งปล่อยไป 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 มาที่ข้อมือ ตีข้อมือที่ด้านบน ปลิดทิ้งปล่อยไป ฉันรู้สึกเป็นอิสระ เป็นอิสระ และเป็นอิสระ คว่ำมือ เคาะที่ข้อมือด้านบนอีกข้างหนึ่ง ฉันเป็นอิสระแล้ว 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 ฉันมีเส้นเลือดที่แข็งแรง ฉันมีเส้นเลือดที่แข็งแรง เส้นเลือดของฉันสีแดง ไหลเวียนอย่างดีมีประสิทธิภาพ ฉันมีเลือดที่ดี มีเส้นเลือดที่ดี หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกสบายและผ่อนคลาย ถ้าฉันทำให้ตัวเองป่วย ทำให้ตัวเองมีเส้นเลือดตีบ ฉันเสียใจ ฉันขอโทษ โปรดอภัย ถ้าฉันทำให้ตัวเองป่วย ฉันให้อภัยตัวเองแล้ว ฉันรักและยอมรับตัวฉัน ฉันให้อภัยตัวเองแล้ว ถ้าคนอื่นทำให้ฉันป่วย ฉันให้อภัยทุกๆคน ให้อภัยทุกๆสรรพสิ่ง ฉันรู้สึก รักและยอมรับตัวเอง ฉันขอบคุณที่อยู่กับฉันมา หลายสิบปี และให้ผ่านทุกสิ่งมาได้จนถึงวันนี้ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษถ้าฉันไม่ดี และทำให้ตัวเองต้องเจ็บป่วย ฉันขอโทษ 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 ฉันให้อภัยตัวเองหมดแล้ว นึกเห็นดอกกุหลาบกอใหญ่สีแดง เป็นกุหลาบแห่งพลัง พลังชีวิตสีแดง สูดหายใจเข้า ให้กุหลาบสีแดงเข้าไปในเลือดของเรา สูบฉีดได้อย่างดี เรามีเส้นเลือดที่แข็งแรง กุหลาบอยู่ที่ใจ หัวใจของเรา สูบฉีด เลือดได้อย่างดี ไหลเวียนอย่างมีประสิทธิภาพ ไหลออกไปแผ่ไปทั่วร่างกาย ขึ้นไปที่สมอง เส้นเลือด ที่ตีบไม่มีแล้ว ไหลเวียนได้อย่างสบาย ฉันรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย และรู้สึกโล่ง ทั้งจิตใจ สมองและร่างกาย ฉันคือคนใหม่ที่มีร่างกายที่แข็งแรง มีสมองที่ดี มีเส้นเลือดที่ดี มีหัวใจ และอวัยวะทุกส่วนแข็งแรง แข็งแรง และแข็งแรง หายใจเข้าสบาย หายใจออกปล่อยวาง เบาสบาย ฉันรู้สึกได้ถึงเส้นเลือดที่แข็งแรง และพลังงานในร่างกายของฉัน รู้สึกสบาย สบาย และสบาย ฉันรักและยอมรับตัวเอง ความสุขทางกาย ความสุขทางใจ มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขในชีวิต ฉันรักเธอ ขอบคุณ รักคุณ ขอบคุณ รักคุณ ขอบคุณ รักคุณ